เฮ้ยวงวงอะไรกันวงอะไรกัน
ฟามีฟามีมีโดทีโด
มุงอะไรกัน
สอนค่ะ
ต่อโน้ตต่อโน้ตให้ใครอ่ะ
อย่าเช่า
ต่อโน้ตให้เมียเช่า
อะไรวะ
ซอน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 ฟามีฟามีมีโด
โอ้ทำไมต้องลุมขนาดนี้
หนูไม่เล่นแล้วหนูไม่เล่นแล้ว
อ๋อหนูไม่ได้เล่น
หนูไม่ได้เล่น
ปกติหนูเป็นคนโซโล่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่ครูเห็นมุงกันเป็นชั่วโมงแล้วถึงไหนแล้วได้ถึงไหนแล้ว
อินโด
มีมีโดทีโด
โอ้อาจารย์เครียดเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองตัว
ดิมดิมเจดิมเจดิมดิมอย่าให้ถึงมือดิมอย่าให้ถึงมือดิม
ถูกแล้วนั่นแหละ ไอ้กำไว้กำไว้กำมือไว้กำมือเป็นโดเรมอนไว้
ดิมอย่าให้ถึงมือดิม
เป็น
โอ้ย
เรา
โอ้ย
เรา เราอยากให้ลูกสาวของ เอฟ ซี เขาได้โชว์
โอ้ย
ลูกสาวใครใคร
ไม่เขาก็บอกเขาเขาก็บอกไปปีที่แล้วว่าอยากโซโล่มาก
โอ้
แล้วบอกอยากโซโล่บ้าง
โซโล่แล้ว
ทีนี้ทีนี้เจเจไม่ได้โซโล่ก็เลยให้เขา
โซโล่
วะ
แล้ว
คนเล่นได้ตั้งนานไม่มาเล่น
ก็บอกไปแล้วไงว่าอยากโซโล่โซโล่สักห้าเพลงอ่ะ
เอ อ ก็ให้ไง งองแงงองแงเล่นไม่ได้งองแงเฉยเลย
ด่าก็ไม่ได้เสียงหาย
เอาเร็วๆเขารออยู่เนี่ย ดูดิเพื่อนนั่งรอจนเบื่อแล้วเนี่ย เออ ดูดินั่งนั่งรอจนตาเขทำตาแบบเมื่อกี้ดิ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วอีกครึ่งหนึ่ง
ไอ้ทีทีทีนี่
ไม่เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้อันนี้ได้แล้ว
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เก่งแล้ว
เป็นการโซโล่ที่ต้องลุ้นทั้งวงเลยทุกคน
มีสองมีสองสองมีสองมี
ไม่ได้มีสองตัว
ดีมใจเย็นดีมใจเย็น หวังว่าคงไม่ถึงมือดีมนะ
มีมีโด
เพลงชีวิตเมียเช่านะฮะ
ไม่เคยเจอใครเล่นเก่งขนาดนี้มาก่อน
<laughs> เอาความจริง
เก่งค่ะ
ไม่เคยเจอใครสอนยากสอนเย็นขนาดนี้มาก่อน
โอ้ย พูดมา
เสียงมันไปไหนหมด เดี๋ยวก่อนมันตะโกนร้องเพลง
เอาสีมันแหลกกูตายเลยอ่ะ
ดีดีแล้วเราจะได้ไม่ได้ยินเสียงมันบ่นไง
เขานำเชียร์เขานำเชียร์
เวลาบ่น
เออ
อะไรวะ
เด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 
มีมีมีโดดี ต้นที
นานแล้วนานแล้ว
มีมีโด
แค่ท่อนเดียวนี่นานแล้วเนี่ย
มีมีโดทีโดมีฟาซอนโดเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้เล่นตรงนี้อยู่
ที มี
มีมี
มีมีโดทีโด อ๋อต้องเอาตั้งแต่แรกมีมีโด
อ่ะไหนเล่นให้ดูหน่อยทำทำน้องเนี่ย ไม่เอาอันนี้
ไม่มันต้องเอาทั้งหมดมันไม่ได้มันงง
เถียงไปเถียงอาจารย์เขาอีกอะดูดิ
อืม
ไปเถียงคนสอนอีกอะ
เสียงคนเล่นเป็น
อืม
เอ้ย เอ้ยไอ้นี่ก็ได้นะได้นะ
หวังว่าคงไม่ถึงมือดีมนะเพลงนี้
เออที่มึงมาเล่นอะไรเนี่ยโน้ต
เนี่ยโซโล่หลายเพลงแล้ว
โน้ตนิดเดียวเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้
เล่นหลายเพลงแล้ว
อ่ะอ่ะให้
โด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้รอบนี้ถ้ารอบนี้เล่นไม่ได้ก็คงเปลี่ยนให้ดีมเล่นแล้วแหละแต่ว่ากูเชื่อมันในฝอยกูเชื่อว่าฝอยเล่นได้
ใช่
ไม่เอา
ไม่แต่เอา
เชื่อว่าฝอยจะเล่นได้
ไม่แต่เอาหลังๆให้อภัยแบบหลังๆได้ไหม
ไหวต้องเล่นได้ ก็บอก ไปปีที่แล้วว่าอยาก
พูดให้รู้เรื่อง
โอ้ย
เอาสามสองหนึ่ง
เอา หลังๆเอาหลังๆแบบเอ้ยหลังๆเอาแบบใจเย็นๆหน่อยได้ไหม
นี่นี่โซโล่ลูกโซโล่สั้นนะถ้าเจอโซโล่ท่อนกลางเข้าไป <laughs> กูว่าหมดประมาณ
ท่อนจี ตายเลย
ประมาณครึ่งปีอะ
โน้ตหรือชาร์ป
อ่าทุกคนพร้อมพี่ก้าวพร้อมแต่แดแดแดเตรียม one two
ไอ้ห่า ตลก ตลก
one two three
โดมีโดดีโดมีฟาโดมีโดดีโด
โอ้ยหูจะแตกเบาๆหน่อย
เอาใหม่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 
เบาอีกเบาอีกไม่อยากยินเสียงมัน
เบียร์
อ่ะพร้อมหนึ่ง
ตอนพามีพามี
หนึ่ง
อะไรวะ
หนึ่งสองสามแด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 
โดมีฟาโดดีมีมีโดดีโดมีฟา
ไปไปดีมเข้าดีมเข้าเดี๋ยวจะช้า โอ้